ค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการแม่ครัวหัววิทย์ by TKB ค่ะและในสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กันเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร และก็ฝุ่น PM 2.5 นะคะโดยในวันนี้นะคะเรื่องของ PM 2.5 ในทุกวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญในแต่ละวันในแต่ละวินาทีของการใช้ชีวิตเนื่องด้วยเราต้องใช้อากาศนะคะในการหายใจ เพื่อการดำรงชีวิตเพราะเนื่องจากเราต้องการในส่วนของตัวออกซิเจนนะคะไปใช้ในกระบวนการต่างๆในร่างกายเพื่อสร้างพลังงานนะคะแล้วก็เพื่อช่วยทำให้ซิสเต็มหรือระบบต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพตลอดเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นค่ะฝุ่นจึงเป็นอะไรที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในทุกปัจจุบันนี้แล้วก็ ความเป็นฝุ่นเนี่ยคุณภาพของเขาเนี่ยมีความเป็นมลภาวะที่เป็นพิษเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากมากขึ้นในทุกๆครั้งในทุกๆวันในทุกๆเวลา ดังนั้นจะส่งผลให้เราได้รับสารพิษจากฝุ่นละอองเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจอย่างไม่รู้ตัวร่างกายเราจะเกิดภูมิแพ้แล้วก็ได้รับสารก่อมะเร็งต่างๆเหล่านี้เข้าไป กลายเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ทำให้ปอดของเราเนี่ย เสี่ยงต่อการเกิด โรคมะเร็งปอดในระยะ ยาวได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะในวันนี้แม่โควิดก็เลยอยากจะมีเรื่องราวของอาหาร ที่มาช่วยนะคะในการต้านฝุ่นหรือลดปริมาณสารพิษที่เราจะได้รับ อันเนื่องมาจากการได้รับฝุ่นเข้าสู่ร่างกายนั่นเองก็เป็นเรื่องของการดีท็อกซ์แล้วก็ลดสารพิษนะคะไม่ว่าจะลดจากในส่วนที่ บริเวณปอดหรือจากบริเวณทางเดินหายใจ หรือจากในกระแสเลือดนะคะสิ่งต่างๆที่เราดูแลตัวเองได้ก็คือเรื่องการรับประทานอาหารที่มีสรรพคุณนะคะของสารสำคัญในอาหารนั้นๆเนี่ยไปช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยต่อสู้แล้วก็สามารถที่จะ กำจัด สารพิษออกจากร่างกายให้ไม่มากก็น้อยนะคะอย่างน้อยเนี่ยต้องให้ออกไปจากร่างกายเราบ้างไม่ให้เกิดการสะสม โดยทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะอย่างที่ได้เรียนคุณผู้ฟังกันไปในสัปดาห์ที่แล้วนะคะถ้าพูดถึงในส่วนของ ตัวอาหารไทยนะคะเราก็มีองค์ประกอบในการใช้ พืชผักผลไม้สมุนไพรหลากหลายดังนั้นค่ะถ้าในช่วงนี้นะคะเราจะเลือกเมนูอาหารมาทานสักอย่างสองอย่างนะคะในแต่ละมื้อแต่ละเดย์เนี่ยเราก็ควรที่จะเลือก ตามสารอาหาร ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์สารพิษจากฝุ่นละอองให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะเอามีอะไรบ้างนะคะจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถ้าพูดถึงสมุนไพรเรามาทวนกันหน่อยนะคะก็จะมีในกลุ่มของตัวขมิ้นชันเพราะเขามีสารเคอร์คูมิน ในขมิ้นเนี่ยเขาจะช่วยลดสารพิษหรือลดการอักเสบของปอดได้เป็นอย่างดีนะคะก็ตัวเคอร์คูมินในขมิ้นชัน หรืออย่างใน ใบออริกาโนก็คือที่เวลาปกติเวลาเราสั่งพิซซ่า นะคะหรือสปาเกตตี้ เรามักจะได้ซองเครื่องเทศนะคะที่แยกออกมาจะมีพริกสีแดงๆกับเป็นเศษใบไม้สีเขียวๆแห้งๆนั่นแหละค่ะอันนั้นคือออริกาโน ออริกาโนก็จะมีสารตัวคาวาโค ซึ่งเป็นสารช่วยลดการอักเสบและก็ช่วยดีท็อกซ์ให้กับระบบทางเดินหายใจได้เป็นอย่างดีบางคนนะคะเขาก็จะนำตัวออริกาโนเนี่ยมาชงกับน้ำอุ่นในรูปแบบของชาแล้วก็ดื่มเป็นชาร้อนก็เพื่อดีท็อกซ์ระบบทางเดินหายใจ จากสมุนไพร ตัวที่เราใช้ในการบริโภคอยู่เป็นประจำนั่นเองนอกจากนี้นะคะถ้า ตัวผักผลไม้ก็อย่างที่เคยบอกไปผักผลไม้ที่มีสีส้มเหลือง นะคะมีเบต้าแคโรทีนมีสารแคโรทีนอยด์ซึ่งก็เป็นสารสำคัญที่ช่วยในการป้องกันการเกิดและการก่อการกลายพันธุ์บริเวณปอด และเป็นสารสำคัญที่ช่วยป้องกันมะเร็งปอดได้ สารดังกล่าวเราพบในไหนนะเราก็พบในฟักทองแครอทมะม่วงน้ำดอกไม้สุกมะละกอสุกนะคะรวมไปถึงในส่วนของผักบุ้งตำลึงนะคะที่มีสารที่เป็น ตัว กลุ่มของสารสำคัญแคโรทีนอยด์ที่ช่วยเราได้ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ถ้าคุณผู้ฟังทานก็อาจจะทานในส่วนของ ความหลากหลายของอาหารต่างๆเหล่านี้อย่างวันแรกเราอาจจะทานฟักทองนะคะวันต่อมาเป็นแครอทต่อมาเป็นมะม่วงสุกครึ่งผลนะคะเราก็จะได้รับสารสำคัญจากกลุ่มแคโรทีนอยด์เนี่ยผัดเวียนกันไปเรื่อยๆแล้วเข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่ช่วงนี้คือต้องได้รับในปริมาณที่มากเลยนะคะแต่ก็ต้องในปริมาณที่มากในระดับที่ ก่อให้เกิดผล ก่อให้เกิด เอฟเฟกต์กับร่างกายในทางที่ดีได้ ทั้งนี้ก็เลยจะสรุปคร่าวๆให้คุณผู้ฟังฟังกันถึงอาหารนะคะที่จะช่วยให้ร่างกายเราได้รับสารต้านอนุมูลอิสระช่วยต้านการอักเสบของเซลล์และเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายซึ่งจากอาหารที่เราบริโภคอยู่ในปัจจุบันนะคะในกลุ่มของ อาหารจะเน้นไปทางพืชผักผลไม้ซะมาก เพราะว่ากลุ่มเหล่านี้จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนั่นเองค่ะ กลุ่มของวัตถุดิบอาหารนะคะก็มีไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เราพูดไปคือสารที่มีเบต้าแคโรทีนแคโรทีนอยด์หรือวิตามิน A นะแล้วก็ยังมีในกลุ่มของตัวสารที่ เป็นกลุ่มสารสำคัญที่เป็นวิตามินซีที่เราก็มักพบในผักผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวมันจะเป็นมะม่วงสับปะรดนะคะฝรั่ง มะขาม นะคะหรือจะเป็นในส่วนของมะขามป้อมที่มีวิตามินซีสูงก็ควรที่จะรับประทานให้เพียงพอในแต่ละวันร่างกายก็จะรับวิตามินซีไปช่วยลดการอักเสบแล้วก็ดีท็อกซ์สารพิษได้ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของกลุ่มกะหล่ำหรือบรอกโคลีนะคะตัวพวกนี้จะมีสารสำคัญก็คือสารซัลฟูราเฟนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระประเภทหนึ่งที่ช่วยลดการอักเสบและช่วยกำจัดสารก่อมะเร็งสารพวกนี้ก็พบได้ตามธรรมชาตินะคะอยู่ในรูปแบบของอาหารให้เราได้นำมาประกอบอาหารแล้วก็มากินกันก็จะพบมากในบรอกโคลีแล้วก็กลุ่มพวกผักกะหล่ำดอกกะหล่ำกะหล่ำปีถ้าจะให้จำและเข้าใจง่ายๆนะคุณผู้ฟังก็คือช่วงนี้เนี่ยเน้นไปที่ผักผลไม้ที่มีสีที่มี pigment ในกลุ่มของ pigment ที่ให้สีแดงจะมีสารไลโคปีนและก็บีทาเลนสูงตัวพวกนี้ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง แล้วก็ช่วยยับยั้งในส่วนพวกตัว carcinogen ที่เป็นสารก่อมะเร็งให้เข้าสู่ร่างกายได้ สารที่พบนะคะสีแดงในผักผลไม้ก็มีในมะเขือเทศแตงโมแก้วมังกรเนื้อสีชมพูพริกสีแดงนะคะตัวพวกนี้เนี่ยก็จะมีไลโคพีนอยู่สูงรวมถึงอย่างบีทรูทนะคะ ตัวพวกนี้ก็ให้ไลโคปีนสูงเช่นเดียวกัน ต่อมาคือผักผลไม้ที่มีสีน้ำเงินหรือสีม่วงสารกลุ่มนี้จะเป็นแอนโทไซยานิน ช่วยต้านอนุมูลอิสระเช่นกันแล้วก็ป้องกันมะเร็งช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ โดยเราจะ หา แอนโทไซยานินได้จากในกลุ่มของกะหล่ำม่วงกะหล่ำปลีม่วงนะคะมะเขือม่วงองุ่นม่วงลูกพรุนชมพู่มะเหมี่ยว หรือว่าในกลุ่มของดอกอัญชันเราก็จะเห็นสาร ที่แสดงออกมาที่สังเกตง่ายๆที่แสดงออกมาเป็นสีน้ำเงินหรือสีม่วงๆต่อมาก็คือในกลุ่มสารสำคัญที่ให้สีเขียว pigment ในกลุ่มของคลอโรฟิลและลูทีนตัวพวกนี้ช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ป้องกันโรคมะเร็งได้เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลีที่มีสารซัลฟูราเฟนคะน้าตำลึงผักโขม ฝรั่งองุ่นเขียวชมพู่เขียวแอปเปิลเขียวตัวพวกนี้ก็มีคลอโรฟิลที่ช่วยให้สารต้านอนุมูลอิสระกับร่างกายเราทั้งสิ้นเลย ต่อมาก็คือเป็นผักผลไม้ที่ให้สีเหลืองนะคะหรือสีส้มตัวนี้ก็จะมีกลุ่มเบต้าแคโรทีนหรือแคโรทีนอยด์มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบต้านอนุมูลอิสระป้องกันโรคมะเร็งช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน ตัวอย่างก็เช่นในกลุ่มของแครอทฟักทองมะละกอสุกสับปะรดมะม่วงสุกนะคะตัวพวกนี้ก็จะช่วยร่างกายเราได้รับสารในกลุ่มแคโรทีนอยด์หรือจะเป็นอย่าง superfood อย่าง gac fruit ฟักข้าวอะค่ะนะคะตัวพวกนี้ก็ ถือว่าเป็น superfood ให้ปริมาณ สารต้านอนุมูลอิสระที่สูงแก่ร่างกายที่เราต้องการในปัจจุบันอย่างมากเลยค่ะ ต่อมาก็เป็นในกลุ่มของผักผลไม้ที่ให้ สีขาวนะคะหรือสีออกน้ำตาลน้ำตาลขาวๆน้ำตาลน้ำตาลตัวพวกนี้จะมีสารฟลาโวนอยด์เป็นสารที่มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระลดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งต้านการอักเสบเราจะพบสารพวกนี้ได้ในกลุ่มของผักผลไม้พวกผักกาดขาวเห็ดอย่างที่จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่มีในเรื่องของเห็ดชิทาเกะนะไมตาเกะพวกนี้นะคะที่ได้มีการศึกษาเนี่ยก็พบว่ามีสารพวกฟลาโวนอยด์พวกนี้อยู่ รวมไปถึงหัวไชเท้าลูกเดือยกล้วยเนื้อมังคุดแก้วมังกรสีขาวสาลี่พวกนี้เนี่ยก็ให้ฟลาโวนอยด์แทบทั้งนั้นเลย ซึ่งการบริโภคนะคะในกลุ่มของผักที่ให้สีเนี่ยเขาก็แนะนำว่าควรที่จะบริโภคในวันละ400กรัมต่อวันขึ้นไปเราก็จะได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยนะคะไปเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแล้วก็ลดการอักเสบของเซลล์ในร่างกายเราได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะดูแลตัวเองให้รับมือกับสภาวะที่เต็มไปด้วยฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ในอากาศที่เราสูดหายใจเข้าไปทุกๆวันให้ได้ดีนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมนะคะเรากินอาหารที่ดีแล้วอาหารต้านฝุ่นแล้วก็ต้องอย่าลืมใส่หน้ากากกันฝุ่นเพื่อป้องกันฝุ่นละอองที่ลอยฟุ้งอยู่ตลอดเวลา และก็ดูแลร่างกายสุขภาพนะคะวันนี้ออกไปทำงานไปเรียนหนังสือเผชิญกับฝุ่นกลับมาบ้านนะคะอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดนะคะรวมไปถึงการสระผมเพื่อล้างในส่วนของฝุ่นผงนะคะที่ติดมากับร่างกายรวมถึงเสื้อผ้าที่ใส่นะคะก่อนที่จะเข้าไปในบ้านดูแลร่างกายเหมือนช่วงที่เรากำลังเผชิญสภาวะวิกฤตของโควิด -19 เลยก็ได้นะคะก็เป็นอะไรที่เราควรที่จะต้องมีมาตรการที่เข้มข้นแล้วแหละเพื่อที่จะได้ดูแลตัวเองแล้วก็คนที่เรารักในครอบครัวเรานั่นเองค่ะ ค่ะก็ยังมีเรื่องราวดีๆนะคะของ ในส่วนอาหารต้านฝุ่นมาฝากคุณผู้ฟังอีกในช่วงแรกเราจะพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันกับช่วงที่2ของรายการแม่ครัววิทย์ by ครูชมบีค่ะ ดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมวีนะคะและก็ในช่วงที่2ของรายการนะคะวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวนะคะของอาหารต้านฝุ่น ซึ่งอาหารต้านฝุ่นอย่างที่ได้บอกไปนะคะให้จำง่ายๆก็คือให้รับประทานพืชผักผลไม้ที่มีสีที่เด่นชัดจริงๆแล้วก็แทบจะทุกสีนะของพืชผักผลไม้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีม่วงสีน้ำเงินสีขาวสีเขียวสีส้มสีเหลืองเป็นสีที่เราพบในพืชผักผลไม้ได้ นะตามธรรมชาติอยู่แล้ว อาจจะเคยได้ฟังหรืออ่าน บทสัมภาษณ์นะคะอย่างในส่วนของ ดาราฮอลลีวูดดังๆเลยนะคุณผู้ฟังเขาเนี่ยจะมีการจัด โปรแกรมในการทานอาหารของเขาเนี่ยในแต่ละวันบางทีเนี่ยเขาจัดเป็นสีเลยนะคุณผู้ฟัง จัดเช่นที่ว่าวันสมมติวันจันทร์เนี่ยอาหารในแต่ละมื้อในแต่ละ day ของเขาวันนั้นเนี่ยจะเป็นอาหารในกลุ่มที่ให้ pigment สีน้ำเงินหรือสีม่วงทั้งวันเลย เพื่อที่จะต้องการได้รับในส่วนของสารแอนโทไซยานินที่เป็นสารช่วยต้านอนุมูลอิสระ นะคะตัว anti-free radical พวกนี้นะคะเข้าสู่ร่างกายให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายรวมถึงระบบต่างๆในร่างกายแล้วก็ผิวพรรณนะคะของ เทคนิคเคล็ดลับของแวดวงฮอลลีวูดนั่นเองอ่ะดังนั้นค่ะตอนนี้นะคะเรื่องราวแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วไม่ใช่เรื่องที่แค่เฉพาะคนที่จะห่วงใยสุขภาพรูปลักษณ์รูปร่างหน้าตาอย่างเดียวเป็นเรื่องของทุกคนต่อให้เราอาจจะไม่ได้เฉยๆในเรื่องของการที่ใส่ใจเรื่องรูปร่างหน้าตาผิวพรรณมากแต่มันมีความเกี่ยวข้องกันแล้วค่ะในปัจจุบันนี้ความเกี่ยวข้องที่มีผลอย่างชัดเจนและเราทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือในส่วนของการที่เราจะต้องต่อสู้นะคะกับเจ้าฝุ่น PM 2.5 นั่นเองค่ะสิ่งหนึ่งที่จะเป็นอาวุธให้เราสู้กับเจ้าฝุ่น PM 2.5 ได้ก็คืออาหารค่ะ อาหารที่เราเลือกรับนะคะคุณผู้ฟังอย่างที่บอกว่ามีทั้งแง่ดีและก็ ไม่ดี อาจจะเป็นโทษ ในช่วงนี้เราอาจจะต้องเน้นไปทางที่ได้รับอาหารดีๆเข้าสู่ร่างกายมากกว่าอาหารที่ไม่ดีที่จะมาฮีลใจแต่ไม่ค่อย ช่วยดูแลสุขภาพในช่วงที่เรากำลังเผชิญวิกฤตของฝุ่นละออง PM 2.5 เท่าไหร่นักเราอาจจะละไปก่อนนะคะช่วงนี้เราอาจจะต้องลดละชานมไข่มุกไปก่อนนะคะน้ำอัดลมของว่างของหวานมาเน้นพืชผักผลไม้ให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ช่วงที่2ของแม่ครัววิทย์ในวันนี้ค่ะช่วงเปิดครัวหัววิทย์เราก็เลยจะมาเปิดตู้เย็นกัน ในครัวเรามีตู้เย็นใช่ไหมคะเราจะเปิดตู้เย็นดูกันว่าเอ๊ะบ้านเราเนี่ยมี วัตถุดิบต่างๆเหล่านี้รอให้เรานำมาทำเป็นอาหารในมื้อถัดไปแล้วหรือยังถ้าไม่มีวันนี้ฟังรายการเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะผ่านตลาดหรือว่าจะออกไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตอย่าลืมซื้อวัตถุดิบพืชผักต่างๆเหล่านี้เข้ามาเก็บไว้ค่ะ ตัวแรกนะคะที่อยากจะเน้นแล้วก็เป็นอะไรที่เราหาง่ายไม่ว่าจะเป็นตลาดสดซูเปอร์มาร์เก็ตหรือที่ไหนก็แล้วแต่ต้องมีแน่นอนก็คือในกลุ่มของผัก เราจะนำมาประกอบอาหารนำมาผัดผักนำมาทำเป็นซุปเป็นแกงหรือจะเอามาทำเป็นเค้กเป็นคุกกี้สามารถทำได้หมดเลย นะคะ นั่นก็คือในส่วนของตัวที่เราจะเน้นในวันนี้ก็จะเน้นไปที่กลุ่ม ตัวที่ให้สารสีเขียวคลอโรฟิลกับสีขาวฟลาโวนอยด์ แล้วก็ที่สำคัญเขามีซัลโฟราเฟนอยู่ในตัวนั่นเองค่ะ นั่นก็คือพืชผักตระกูลกะหล่ำค่ะ ซัลโฟราเฟนนะคะเป็นสารพฤกษเคมีที่พบในผักตระกูลกะหล่ำมีคุณสมบัติเด่นในการช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์และก็เสริมสร้างกลไกการดักจับและกำจัดสารพิษในร่างกายอีกทั้งยังมีการศึกษาวิจัยค่ะเขาค้นพบว่าการที่ร่างกายได้รับสารซัลโฟราเฟนโดยเฉพาะได้รับจากบรอกโคลีจะช่วยลดผลเสียต่อสุขภาพจากฝุ่นละออง PM 2.5 ได้ ก็เพราะว่าสารซัลโฟราเฟนมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระและก็ลดการอักเสบรวมถึงเป็นสารต้านมะเร็งชนิดหนึ่งด้วยเขาก็จะกำจัดสารพิษนะคะออกจากร่างกายในรูปของปัสสาวะแล้วก็อุจจาระออกไปค่ะ คราวนี้เนี่ยในส่วนของ พืชตระกูลกะหล่ำมีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะคือบรอกโคลีบรอกโคลีเนี่ยเขาถือว่าเป็นอาหารต้านฝุ่นอันดับต้นๆเพราะว่ามีสารที่เราต้องการก็คือซัลโฟราเฟนในปริมาณที่สูง นอกจากซัลโฟราเฟนแล้วนะคะบรอกโคลียังมีวิตามินซีวิตามินเคแล้วก็ไฟเบอร์จะช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงลดความเสี่ยงจากโรคหัวใจช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอีกยังเป็นผักรสชาติอร่อยรับประทานง่ายทำได้หลากหลายเมนู อันนี้ก็เห็นด้วยนะคะสำหรับบรอกโคลีแต่ถ้าจะให้ดีจริงๆเลยนะคะก็ต้องฝากไปยังเกษตรกรผู้ปลูกบรอกโคลีทั้งหลาย อย่าใช้สารเคมีหรือยาฆ่าแมลงในการบำรุงรักษาดูแลบรอกโคลีหรือพืชผักตระกูลกะหล่ำมากนักนะคะเพราะว่า ผู้บริโภคเนี่ยก็หนักแล้วจากฝุ่นนะคะหวังพึ่งสารสำคัญจากใน ผักตระกูลกะหล่ำแต่ก็กลับต้องมาเจอกับสารเคมียาฆ่าแมลงตกค้างพวกนี้เข้ามาเนี่ยอันที่จริงแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะทำของดีให้กลายเป็นสารพิษ ที่เป็นสารพิษซ้ำสารพิษซ้อนเลยนะคะเราก็ควรที่จะต้อง ดูแล ในเรื่องของปริมาณสารเคมีตกค้างในบรอกโคลีด้วยเช่นกัน ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นกะหล่ำปีกะหล่ำปีเนี่ยเป็นพืชที่เราพบบ่อยราคาไม่แพงอุดมไปด้วยสารที่เราต้องการนะคะก็ในกลุ่มของซัลโฟราเฟนแล้วก็ยังมีวิตามินซีวิตามินเคมีไฟเบอร์ ซึ่งก็เป็นผักที่เหมือนกับบรอกโคลีที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ต้านนะคะต้านการอักเสบที่เป็นผลมาจากฤทธิ์ของฝุ่น PM 2.5 ในร่างกายได้ด้วย ต่อมาคือกะหล่ำดอกกะหล่ำดอกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนำมาหั่น แล้วก็ไปผัดน้ำมันหอยจะใส่หมูหรือใส่กุ้งก็ได้นะคะเพราะว่ากะหล่ำดอกก็มีวิตามินซีวิตามินเค สารต้านอนุมูลอิสระด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นก็ยังมีคะน้าคะน้าเป็นผักใบเขียวที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมีวิตามิน A วิตามิน C แคลเซียมไฟเบอร์ แล้วก็เป็นสารที่มีซัลโฟราเฟนช่วยต้านฝุ่นเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังมีกวางตุ้ง นะคะกวางตุ้งก็เป็นผักใบเขียวในตระกูลเดียวกับคะน้าและบรอกโคลี เป็นแหล่งของซัลโฟราเฟนนะคะถ้าหากใครเนี่ยไม่ถนัดกินกวางตุ้ง นะคะก็ ลองนึกถึงการกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะเราจะเห็นว่าเขามักใช้กวางตุ้งเนี่ยเอามาใส่ในก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้งบะหมี่เกี๊ยวให้เราเห็นอยู่บ่อยๆลักษณะจะมีความนิ่มๆก็ถ้าใครสะดวกจะ นำมาอะแดปมาผัดเป็นผักหรือเอาไปต้มจับฉ่ายนะคะในการใส่ผักต่างๆเหล่านี้หลายๆชนิดด้วยเนี่ยก็จะยิ่งเป็นเรื่องที่ดี นอกจากนั้นก็ยังมีผักเคลผักเคลจัดเป็น superfood ชนิดหนึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการที่หลากหลายแล้วก็มีซัลโฟราเฟนแน่นอนค่ะมีในผักเคลนอกจากนั้นยังอุดมไปด้วยวิตามินซีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็วิตามินเคที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดมีลูทีนมีซิสทีน ช่วยบำรุงดวงตาแล้วก็ไฟเบอร์เนี่ยมีแน่นๆแพ็คมาแน่นๆเลยเพื่อช่วยลดคอเลสเตอรอลในกลุ่ม LDL ให้กับร่างกายได้ค่ะ ต่อมาเป็นผักกาดขาวผักกาดขาวก็มี ประโยชน์เพราะเขามีสารพฤกษเคมีเช่นกลูโคซิโนเลตตัวนี้เป็นสารตั้งต้นของซัลโฟราเฟนแล้วก็ยังมีวิตามินซีที่ช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันลดคอเลสเตอรอล LDL มีไฟเบอร์ช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นก็เป็น ข้อดีของพืชตระกูลกะหล่ำที่ช่วงนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์กับอาหารต้านฝุ่น PM 2.5 ให้เราได้ดีมากๆเลยนะก็อยากฝากคุณผู้ฟังว่า ทุกวันนี้นะคะเราคงจะต้องเน้นพืชผักเหล่านี้แหละที่มีผลสัมฤทธิ์นะคะในส่วนของการช่วยลดผลกระทบจากฝุ่นที่มีผลต่อสุขภาพของเรา ถ้าคุณผู้ฟังนะคะลองเช็คดูในตู้เย็นที่บ้านแล้วนะคะยังไม่มีผักพวกนี้ในมื้อถัดไปยังทันค่ะคุณผู้ฟังถ้ามีเวลานะคะไปซื้อในตลาดหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือสั่ง Delivery เอาก็ได้เขาก็มาส่งนะคะอย่าลืมสั่งผักตระกูลกะหล่ำต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะได้รับสารสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายเราสู้กับฝุ่นต้านกับฝุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ค่ะก็ต้องบอกว่าเปิดครัวหัววิทย์ในวันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นอะไรที่ช่วยคุณผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อย แล้วก็จะก่อนจะ จบรายการไปขอทิ้งท้ายถึงทริคในการกินผักตระกูลกะหล่ำต่างๆเหล่านี้นิดนึงนะคุณผู้ฟัง ถ้าคุณผู้ฟังจะกินให้ได้เกิดประโยชน์ที่สุดเนี่ยเขาแนะนำให้หั่นผักต่างๆเหล่านี้หรือสับหรือถ้าจะกินสดก็ให้เคี้ยวเพื่อให้เซลล์ของพืชเนี่ยแตกจะทำให้สารซัลโฟราเฟนเนี่ยถูกปล่อยออกมาได้มากขึ้น นะก็ถ้ากินผักสดได้ก็จะได้รับซัลโฟราเฟนมากที่สุดแต่ถ้าไม่ชอบผักสดนะคะหรือกลัวสารเคมีตกค้างหรือไม่ชอบความเหม็นเขียวก็เอาไปนึ่งนะคะหรือเอาไปผัดก็ได้นะคะก็จะช่วยให้ซัลโฟราเฟนยังอยู่ในปริมาณที่ ค่อนข้างจะได้มากแต่อาจจะไม่เท่ากับทานสดนั่นเองอันนี้คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะเอาไปปรับนะคะตามความชอบของตัวเราแล้วก็คนในครอบครัวเราได้นั่นเองค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจาก กรมอนามัยแล้วก็จาก www.thaipbs.or.th จาก www.healthline.com www.semanticscholar.org www.healthkabook.com ที่มีเรื่องราวดีๆให้แม่โควิดได้นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในสัปดาห์นี้ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฝากคุณผู้ฟังติดตามกันสัปดาห์นี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ